We lay, my love and I, beneath the weeping willow, but now alone I lie and weep beside the tree. We lay, my love and I, beneath the weeping willow, but now alone I lie and weep beside the tree.
เวลาเพื่อนๆเห็นเนยร้องเพลงให้ต้นไม้ เพื่อนๆชอบวิ่งหนีเนย เนยคิดว่าเพื่อนๆต้องอิจฉาต้นไม้แน่เลย ที่ได้ฟังเพลงเพราะๆของเนย
We lay, my love and I, beneath the weeping willow, but now alone I lie.
มาร้องเพลงรักให้ต้นไม้กันนะคะ เนยเชื่อว่าต้นไม้จะเติบโตได้ดีด้วยความรัก เนยมั่นใจ ซุปเปอร์สตาร์คาราโอเกะออนไลน์